壊せる壊せない狂う狂えない遥かな道揺れてゆく世界にただましたって見えなくて見つけないで僕のことは。
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำหนังกันอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าเสียงอะไรจะเข้าหรือเปล่านะครับโอเคไม่เป็นไรแล้วกันเนาะเรื่องที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ District 9 นะครับหรือ ชื่อภาษาไทยนะฮะ ยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์
Breaking news.
The whole world is watching.
The course of human history has changed today.
The ship appears to be stopping over Johannesburg City.
NNU agents, open the door, please. It's not a weapon.
ผมรู้สึกว่าชื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะรู้ว่าแค่มันเป็นเอเลี่ยนแน่ๆหลังจากที่ผมดูจบนะครับคือ ชื่อหนังตั้งผิดหรือเปล่าคือมันไม่ได้มีการ เปลี่ยนพันธุ์มนุษย์หรือยึดครองโลกเลยอ่ะเอเลี่ยนเนี่ยเรื่องนี้นะครับแนะนำให้คุณผู้ชมไปหาดูนะครับอันนี้ถึงจะเป็นหนังปี 2009 ก็ตามแต่ผมว่ามันสนุกมากๆเลยโอเคนะครับเราไปฟังเรื่องย่อกันนิดนึงแล้วกันเนาะเรื่องนี้นะครับเริ่มขึ้นเมื่อมียานลึกลับยานหนึ่งนะครับมาจอดบนโลกของเรานะฮะแต่ยานลำนี้นะครับดันไม่ได้ไปจอดในเมืองใหญ่ซึ่งนิวยอร์กเนี่ยมันไม่ได้ไปจอดเลยครับดันมาจอดเมืองเล็กๆนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้นครนี้เนี่ยหรือเมืองนี้เนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่มันในหนังมันเรียกว่าโจฮันเนสเบิร์กนะครับไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศเท่าไหร่นะครับคือผมสนใจแค่ญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ยานนี้มาจอดนิ่งสนิทเลยนะครับก็ผู้คนก็แตกตื่นแน่นอนอยู่แล้วนะเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งไอ้ทางรัฐบาลเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับต้องออกมา รับหน้าแล้วกันนะเรียกว่าเป็นอย่างนี้นะครับก็หาทางแก้ว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงและรัฐบาลนะครับก็ได้รวบรวมสติปัญญาหรือความคิดมานะครับว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีนะครับซึ่งได้ผลสรุปดังนี้นะครับก็คือพวกเราต้องเจาะเข้าไปในตัวยานของเอเลี่ยนนะครับเจาะเข้าไปเลยคือแม่งเอาจริงนะครับ คือตอนแรกผมก็เอ้ยเอาจริงเหรอมันทำจริงๆนะก็หลังจากที่รัฐบาลได้เจาะเข้าไปในตัวยานแล้วนะครับก็ได้เจอเอเลี่ยน จำนวนมากเลยหลายแสนนะครับหลายแสนชีวิตเลยนะฮะ แต่เอเลี่ยนพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ดุร้ายนะครับ เอเลี่ยนพวกนี้คล้ายๆมนุษย์โลกนะฮะแต่ว่าผิวจะเป็นเหมือนจะมีเกราะมันจะมีเกราะนิดนึงนะครับ คล้ายๆกุ้งอ่ะคล้ายๆเปลือกกุ้งอ่ะแต่ว่ามันจะหนาๆหน่อยแล้วก็หน้านี่เป็นกุ้งเลยนะครับแต่ว่ายืนสองแขนนะครับทุยยืนสองแขนคืออะไรวะเดินสองแขนสองขานะครับเหมือนมนุษย์เลยนะครับแค่รูปร่างมันไม่ใช่แค่นั้นเองก็เป็นมนุษย์ในอีกดาวหนึ่งแค่นั้นแหละนะฮะสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนยานทั้งหมดนะครับอยู่ในสภาวะที่อดอยากมากๆนะฮะแล้วก็เหมือนผู้นำหรือว่าผู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขับยานมาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ยานมันจอดนิ่งแล้วก็กลับดาวตัวเองไม่ได้นะครับรัฐบาลก็เลยโอเคให้มึงมาอยู่บนโลกนะครับก็เลยจับเอเลี่ยนพวกนี้เนี่ยย้ายมายังโลกเลยนะครับแต่ว่าเอเลี่ยนมันก็ไม่ได้อยากอยู่ใช่ไหมก็ทางรัฐบาลนะครับก็ได้มี เขาเรียกว่าตั้งส่วนกักกันขึ้นมาแต่ว่าประชากรเอเลี่ยนเนี่ยมันแพร่พันธุ์ได้เร็วมากๆคือตอนแรกมามันอาจจะนิดเดียวนะครับแต่พออยู่มาได้เนี่ยคือในระยะเวลามันเล่าเรื่องเร็วมากนะครับในหนังแป๊บเดียวคือมันผ่านไป20 ปีเลยอะคือโอ้โหเร็วนะถือว่าเร็วมากเลยนะครับ ประชากรเอเลี่ยนนะครับจากที่น้อยๆนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น2 ล้านกว่าคือเยอะมากๆและทางรัฐบาลนะครับก็ได้ รวมหัวกันแล้วว่าเอ้ย มันไม่ไหวละ เพราะว่าพื้นที่ที่เอเลี่ยนอยู่เนี่ยมีการฆ่ามีการค้าอะไรกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีของเอเลี่ยนนะครับในเรื่องนี้เนี่ย มนุษย์โลกจะไม่สามารถใช้เทคโนโลยีของเอเลี่ยนได้นะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะทุกๆเรื่องน่าจะเอาแบบเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดไม่มี DNA ของเอเลี่ยนเนี่ยหรือว่าไม่ใช่เอเลี่ยนเนี่ยปืนก็จะเป็นแค่เศษเหล็กนะฮะแต่ว่ามันจะมีเอเลี่ยนอยู่สองตัวมั้งสองตัวหรือสองสามตัวเนี่ยนะครับ พยายามจะออกจากดาวโลกให้ได้นะครับก็ได้ ลักลอบสะสม หาพวกแหล่งพลังงานต่างๆนะครับซึ่งเป็นของเอเลี่ยนเองนี่แหละนะครับ มากลั่นให้มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิง เพื่อที่จะนำยานอันเนี้ย ที่มันซ่อนไว้ใต้ฐานของมันเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ยานแม่ที่มันมายังโลกแล้วจอดนิ่งอยู่นะฮะ แต่ทันใดนั้นเองนะครับทางรัฐบาลก็ได้ มาขับไล่พยายามจะขับไล่เอเลี่ยนพวกนี้นะครับให้ไปอยู่ในอีกที่นึงซึ่งที่นั้นเนี่ยจะเป็นที่ทดลอง เอเลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมันหลอกเอเลี่ยนว่าเอ้ยตรงนั้นมันอยู่ดีมันมีอะไรดีนะครับแต่มันไม่ใช่เลย ซึ่งเรื่องนี้เอเลี่ยนน่าสงสารมากนะฮะ แต่ก็ เทคโนโลยีของเอเลี่ยนปืนพวกนี้นะครับยังไงก็แรงอยู่ดีครับตัวเอเลี่ยนคือบอกเลยว่าเรื่องนี้แบบ เฮ้ย CG ก็โอเคนะถึงเอเลี่ยนบางตัวมันจะแบบแปลกๆอ่ะ แต่ใน CG ในยุคนั้น2009ผมว่าถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะผมถือว่ามันก็เนียนใช้ได้อ่ะ เนื้อเรื่องก็ผมว่าดีนะ ก็อยากให้คุณผู้ชมลองไปหาดูกันนะครับ ที่กูพูดมาเยอะจังวะเฮ้ยวันนี้ นะสงสัยไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ก็ติดซีรีส์นะครับ Walking Dead นะฮะซีซั่น6นะครับมิชอนกูเงือบเลยบอกเลยครับเงือบมาก แล้วก็ The Flash นะครับซีซั่น2กำลังดูอยู่นะครับแล้วก็มี อะไรดูอีกเยอะแยะมากมายเลยครับก็เลยทำให้คลิปลงช้านิดนึง นะครับส่วนใครที่ชอบนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า EP หน้าจะเป็นอะไรแล้วก็คอมเมนต์ด้วยคำแนะนำ